เมืองไทเป ไต้หวัน เมืองที่ให้ความสำคัญในเรื่องของการเดินทาง ทั้งการเดินเท้า จักรยาน และขนส่งมวลชน นอกจากการจัดการเรื่องป้ายรถเมล์และมีแผนที่เส้นทางเดินรถที่อำนวยความสะดวกให้บริการแก่ผู้โดยสารแล้ว ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆครับ อย่างแรกนะครับ การจ่ายค่าโดยสารของผู้โดยสารขนส่งมวลชนของที่นี่ยังสะดวกอีกด้วย เพราะคนส่วนใหญ่ใช้บัตรที่เรียกว่า Easy Card สามารถใช้ได้ทั้งรถเมล์รถไฟฟ้า MRT รวมถึงใช้ซื้อของในร้านสะดวกซื้อ แต่ผู้โดยสารที่ไม่มีบัตร Easy Card ยังสามารถจ่ายได้ด้วยเงินสด แต่ต้องเตรียมเงินค่าโดยสารให้พอดีนะครับ เพราะคนขับเขาไม่มีทอน ความสะดวกสบายต่อมานะครับ ที่นี่เวลาต่อรถเมล์แล้วจะต้องเปลี่ยนสาย ป้ายรถเมล์ของที่นี่จะอยู่ไม่ไกลจากสี่แยก หรือถ้าต้องการเปลี่ยนระบบขนส่งสาธารณะเป็นรถไฟฟ้า MRT สถานีก็อยู่ไม่ไกลจากตัวป้ายรถเมล์ทำให้คนที่ต้องการต่อรถมีความสะดวกไม่ต้องเดินไกล
เลนรถเมล์ด่วน
นอกจากนี้ที่เมืองไทเปยังมี BRT หรือ Bus Rapid Transit รถเมล์ด่วนที่มีเลนส่วนตัวแยกออกจากการจราจรอื่น และ BRT ก็จะอยู่บนถนนเส้นหลักหลายเส้นด้วยครับ เห็นไหมครับ ถ้ามีการจัดการที่ดีเกิดความสะดวกสบายแล้ว ผู้คนก็นิยมมาใช้ขนส่งสาธารณะกันมากขึ้น เพราะว่า